You are on the red team.
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด ดาวกระจาย สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้ง่ายๆ
Bubble.
แตก
First blood.
บักลาบเสียสื่อบักลาบ
Defeated.
รวมตัว
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้ เอาไปกิน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ถูกโจมตี
ชิวยายบักข้าเนี่ยมันดักสตรีมกลัวสัว
Dragon and Slayer have appeared.
ดาวกระจาย
An ally has been defeated.
รวมตัว
Slayer has been defeated.
แกร่งขึ้น
Dragon has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
คมมีดนับพัน
แตก
Enemy double kill.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ดาวกระจาย รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
skill ultimate พร้อมแล้ว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ระวังพุ่มไม้ด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แตก
Enemy onslaught.
super creep กำลังถูกส่งออกไป
Enemy bloodbath.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
หอกแห่งโชคชะตาไม่อาจตัดขาดได้ง่าย เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี รวมตัว
Your tower has been destroyed.
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
ลุมค่ะน่าซ้อมเหรออย่ามาซ้อมกัน คือใครล่ะ
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
An ally has been defeated.
โจมตี ซีเนียร์
เอาไปกิน ความรีบร้อนก่อให้
ใส่น้อยเห็นเงาแบบป้าปะเกียตะปาดอ่ะปอมก็ตีกูผู้เดียว
An ally has been defeated. Shut down.
มานับไม่ถ้วน
Your tower has been destroyed.
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชคชะตา เอาไปกิน
รวมตัว รวมตัว กลางของเราถูก โจม
ถึกมาให้ยะเตะโอ้ยบ่ถึกว่ะ โอ้
Been defeated.
มันซ้อมกูคนเดียวนี่หว่า
ผมมีดจงย้อน
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. Enemy bloodbath. Shut down.
มันซ้อมฉันมันดักตีนฉัน ปิดบ่ให้เบิง
เอาไปกิน
โอ้ยบ่แมนมันคนละปิดนี่หว่า <laughs> คนละปิดปิดอัน
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
ระวังพุ่มไม้ด้วย ฝากดูแลป้อมด้วย
มันขึ้นอีก
ฝากดูแลป้อมด้วย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated. Enemy double kill!
ป้อมในของเราถูกโจมตี
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาด
An enemy has been defeated.
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
An enemy has been defeated.
แตก
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
I learned that from
แตก โว้มันเก็บเอาเปิดว่ะ
Enemy double kill.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มึงเจอกูพี่ไม่ได้ออกตัดเลือดเฉยๆหรอก
รวมตัวระวังระวัง Dark Slayer ให้ที รวมตัว โจมตี
เอาไปกิน ดาวกระจาย
Dark Slayer has been defeated.
ออกสักสามอันเดี๋ยวมึงเจอกู
แรงขึ้น
ปลุกใจกูปลุกใจ
ดุดัน
ปลุกใจล่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว ถอย
ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Holy Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
รับบทลงโทษของเจ้าซะ
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วย
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
สัมพันธ์แห่งสายเลือดไม่อาจตัดขาดได้
ป้อมในของเราถูกโจมตี โจมตี ลาวิล
An ally has been defeated.
Your tower has been destroyed.
แซ่บห้านี่ก็ได้ตัวเดียวนี่
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เส้นได้แห่งโชคชะตา
Your team has destroyed a tower.
โกบมันยี่แส
รอบคอบไม่ใช่ความขี้ขลาด
เคลียร์เลนก่อน
เอาไปกิน ความภักดีจากนินจามีราคามหาศาล ยะ จะ อึส
ถอย ถอย
เป็นยัง มันเป็นยัง
โปรยปลายดังสายฝน
แตก
Onslaught. An ally has been defeated.
ถอย
Enemy double kill.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Enemy triple kill.
อยากจะเชื่อ
สามทางสามทางสามทางเอาสามทาง
Triple kill.
ลาบเอาสามทาง
ป้อมในของเราถูกโจมตี ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว
สาม ทาง
super creep ทีมจะ
เอาดากมาเอา
Your team has been destroyed.
ดากกลับมาเอาดากกลับมาเอาดาก กลับมาเอาดาก
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี ระวัง Dark Slayer ให้ที
สักวัน ข้าจะขึ้นไปอยู่บนจุดสูงสุดให้ได้
ระวัง Dark Slayer ให้ที ระวัง Dark Slayer ให้ที
Dark Slayer has been defeated.
ความรีบร้อนก่อให้เกิดข้อผิดพลาด
โจมตี
ดาวกระจาย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แตก
Shut down.
นี่เป็นเพียงเสียงกระซิบ รวมตัว
มองออกไปสู่อนาคต
โจมตี
กูบอกให้ทรมานมึงอย่ามาทำไม
Shut
เฮ้ย
down. An enemy has been defeated.
บอกให้ทรมานก่อนอย่าเพิ่งเข้ามาไง
Kill.
ให้ใส่แซ่อนาคต
แสงสว่างมิอาจ
An ally has been defeated.
ชนะความมืดได้ โปรยปลายดังสายฝน
นั่นก็อย่าพึ่งที่ล่าตุกจิกจูตาและตอมแต้มกำลังมา
ขอโทษด้วย
เอาไปกิน ดาวกระจาย
Infinite Slayer has been defeated.
เอาไปกิน ยะ
เส้นได้แห่งโชคชะตา
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
เอามีดนักพลัก
Enemy onslaught. An ally has been defeated. Enemy double kill. Defeat.